แม่น
ถ้า
เขาห่อเดียวเราก็ไปหยาดน้ำกับฝังดิน
เขาประดับดิน
นะ
ถ้าเขา
หาหมากหาผู้ไว้ก่อน
อุ้ยผู้บ่มีบ่
บัวไก่
โอ้อยู่เฮือนเด้องามงามบ่
แม่นฝังดินอันนี้ เขาบอกแล้วเอาผ้าใบเขาก็มาหาบอก เอาพี่น้องมา
ผู้เฒ่าเพิ่น
เอา
ผู้เฒ่าเพิ่นหูจักเรื่องเสียงบ่แม่นเสียงเจ้าของร้องเสียงเจ้าของเอิ้นนี่มาได้นี่เนาะ บ่
แม่นฝังดินอันนี้ เขาบอกแล้วเอาผ้าใบเขาก็มาหาบอก เอาพี่น้องมา
ผู้เฒ่าเพิ่น
เอา
ผู้เฒ่าเพิ่นหูจักเรื่อง
บาย
บาย FC ไม่ต้นไหลไป ธรรมชาติอัน ธรรมชาติในโลกนี้เนาะ หูจักเบิด ไก่นี่เขาเว้าบ่เป็นแต่เขาก็รู้เรื่องเสียงบ่แม่นเสียงเจ้าของร้องเสียงเจ้าของเอิ้นนี่มาได้นี่เนาะ สากจังเฮ็ดหลายๆห่อ
จากก็เรียนหลายๆห่อ
อ๋อเขาสากเดือนใดบัดนี้แม่
เรียนนา วันที่สอง
เดือนหน้าวันที่2โอ้สินนี่นี่เขาประดับดินก็ลาวเนาะ
แม่ มันนี่ก็คำหมากคำพู
เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้จักเด้โอ้มีคำหมาก
แม่นฝากฝาดกอกยา
สองคำยา สองกอกบ่
ก็อยู่นักอยู่นักกินเฮาใส่น้ำหามบา
สากจังเฮ็ดหลายๆห่อ
จากก็เรียนหลายๆห่อ
อ๋อเขาสากเดือนใดบัดนี้แม่
เรียนนา วันที่สอง
เดือนหน้าวันที่2โอ้สินนี่นี่เขาประดับดินก็กุ๊ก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 ยังไม่โชว์ตัวแน่ล่ะกุ๊ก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 บ่แม่นเสียงเจ้าของเพิ่นจะเบิ่งฟังอยู่มาแล้วมาแล้วพี่น้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กภาคทั้งแถวภาคกลางเขาก็มีกันเนาะเขามีแต่อัน บุญเขาอันกยาศาสตร์เด้เนาะทั้งภาคกลางภาคใต้ ภาคอีสานเฮานี่สิมี
หาหมากหาผู้ไว้ก่อน
อุ้ยผู้บ่มีบ่
บัวไก่
โอ้อยู่เฮือนเด้องามงาม
เด้
มื้อใด
กินสิมานี่แหล้วเขาประดับดิน
สิ เขาประดับดิน
แม่น
สินสิมา
สิมานี่แหล้วอันมื้อนี้
เดือนหน้า
ก็ หาหมากหาผู้ไว้ก่อน
อุ้ยผู้บ่มีบ่
บัวไก่
โอ้อยู่เฮือนเด้องามงามไม่ต้นไหลไป ธรรมชาติอัน ธรรมชาติในโลกนี้เนาะ หูจักเบิด ไก่นี่เขาเว้าบ่เป็นแต่เขาก็รู้เรื่องบ่
แม่นฝังดินอันนี้ เขาบอกแล้วเอาผ้าใบเขาก็มาหาบอก เอาพี่น้องมา
ผู้เฒ่าเพิ่น
เอา
ผู้เฒ่าเพิ่นหูจักเรื่องไม่ต้นไหลไป ธรรมชาติอัน ธรรมชาติในโลกนี้เนาะ หูจักเบิด ไก่นี่เขาเว้าบ่เป็นแต่เขาก็รู้เรื่อง
เด้
มื้อใด
กินสิมานี่แหล้วเขาประดับดิน
สิ เขาประดับดิน
แม่น
สินสิมา
สิมานี่แหล้วอันมื้อนี้ก็
เดือนหน้า
หาหมากหาพลูไว้ก่อน
อุ้ย พลูบ่มีบ่
บ่
โอ้ อยู่เฮือนเด้อ งามงาม เสียงบ่แม่นเสียงเจ้าของ ลองเสียงเจ้าของเอิ้นนี่มาเด้นี่เนาะ ประดับดิน
แม่น กินน่ะ
ห่อข้าวอันหลายๆ ห่อนั่นบ่
ก็บ่ อันนี้เขาไปหยาดน้ำซื่อ
โอ้
หยาดน้ำ
โอ้ ห่อข้าวห่อเดียวนั่นน่ะ กุ๊ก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  แตกมาแล้วพี่น้อง หลายเลย <laughs> หลายเลยนี่ เอากุ๊ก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  บ่แม่นเสียงเจ้าของเพิ่น เพิ่นก็บ่มาเลยพี่น้อง เบิ่งฟังอยู่
หาหมากหาพลูไว้ก่อน
อุ้ย พลูบ่มีบ่
บ่
โอ้ อยู่เฮือนเด้อ งามงาม กุ๊ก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  ย่างมาโชว์ตัวแน่ล่ะ กุ๊ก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  บ่แม่นเสียงเจ้าของเพิ่นจะเบิ่งฟังอยู่ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เอาไปทานอยู่วัด เฮาได้จุดธูปจุดเทียนอีหยังบ่
แม่น ได้จุดค่ะ ไป คำหมากคำพลูละ
ได้ไปฝังดินลาวเนาะ
มื้อนี้ก็คำหมากคำพลู
เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้จักเด้ โอ้ มีคำหมาก แม่น สองคำ ยาสองกอกบ่
อยู่ในกินเฮาใส่ในอาหารบ้าน
ประเพณีภาคอีสานนะคะ แล้วบัดนี้ก็สิเป็นบุญข้าวสาก
บุญพญาสาก
บุญพญาสาก
จะคำแบบ 10 คำบ่
10 หรือ 11
11 บ่
จัก <laughs> บ่ฮู้จักฮอดมื้อฮอดเดือนฮอดปีแล้วล่ะ ศีลนานแล้วติเขาไป
เอาเทียนดอกไม้ไปหยาดไปบอกกล่าวพี่น้องเฮาล่ะมาเอา
โอ้
ก็ฝากกินตัว
โอ้ อัน ปีนี้คือสิได้ไปอยู่ดอก <laughs> ปกติบ่ได้ไปเฝ้าย่าสร้างกบ ก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องจ้า หน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียน ภาคทั้งแถวภาคกลางเขาก็มีคือกันเนาะ เขามีแต่อันบุญเขาอันกระยาสารทเด้เนาะ ทั้งภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสานเฮานี่สิมี มื้อใด
กินสิมานี่แหละ
เขาประดับดิน เขาประดับดิน
แม่น
ศีลสิมา
สิมานี่แหละ
เดือนหน้า
มื้อนี้ก็แม่น
ถ้า
เขาห่อเดียวเราก็ไปหยาดน้ำ
เขาประดับดิน ถ้าเขาลาวเนาะ
มื้อนี้ก็คำหมากคำพลู
เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้จักเด้ โอ้ มีคำหมาก แม่น สองคำ ยาสองกอกบ่
อยู่ในกินเฮาใส่ในอาหาร
มีสองอย่าง
สองอย่าง
มีข้าวประดับดิน ก็คือเฮ็ดห่อเดียว แล้วก็นำไปวัด กุ๊ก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  แตกมาแล้วพี่น้อง หลายเลย <laughs> หลายเลยนี่ เอากุ๊ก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  บ่แม่นเสียงเจ้าของเพิ่น เพิ่นก็บ่มาเลยพี่น้อง เบิ่งฟังอยู่ เรื่องเว้า เฮาเว้าอีหยังเขาก็รู้เรื่องเบิด เพียงแต่เว้าบ่เป็นซื่อๆ เจ้าของไก่เจ้าของบ้าน พูดใจดีเพิ่นลาวเนาะ
มื้อนี้ก็คำหมากคำพลู
เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้จักเด้ โอ้ มีคำหมาก
แม่น
สองคำ ยาสองกอกบ่
อยู่ในกินเฮาใส่ในอาหาร
สากจังเฮ็ดหลายๆ ห่อ
หลายๆ ห่อ
อ๋อ เขาสากเดือนใดบัดนี้แม่
เดือนหน้า วันที่ 2
เดือนหน้าวันที่ 2 โอ้ ศีลนี่นี่เขาประดับดินก็
หาหมากหาพลูไว้ก่อน
อุ้ย พลูบ่มีบ่
บ่
โอ้ย อยู่เฮือนเด้อ งามงาม โทรไปหาเพิ่นแล้ว เพิ่นไปซื้อของอยู่ตลาด ไปซื้ออะไหล่รถนั่นล่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้ บ๊ายบายแม่ บ๊ายบาย โทรไปหาเพิ่นแล้ว เพิ่นไปซื้อของอยู่ตลาด ไปซื้ออะไหล่รถนั่นล่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้ บ๊ายบายแม่ บ๊ายบาย ปีนี้คือสิได้ไปอยู่ดอก <laughs> ปกติบ่ได้ไปเฝ้าย่าบ่
แม่น ฝังดิน อันนี้ เขาบอกแล้ว เอาผ้าใบเขาก็มาหาบอกกล่าวพี่น้องมา
ผู้เฒ่าเพิ่น ผู้เฒ่าเพิ่นฮู้จักเรื่องไม้ต้นไหลไป ธรรมชาติ ธรรมชาติในโลกนี้เนาะ ฮู้จักเบิด ไก่นี่เขาเว้าบ่เป็น แต่เขาก็รู้เรื่อง
แม่น
ถ้า
เขาเดียวเราก็ไปหยาดน้ำ
เขาประดับดิน ถ้าเขาเสียงบ่แม่นเสียงเจ้าของ ลองเสียงเจ้าของเอิ้นนี่มาได้นี่เนาะ บ่
แม่น ฝังดิน อันนี้ เขาบอกแล้ว เอาผ้าใบเขาก็มาหาบอกกล่าวพี่น้องมา
ผู้เฒ่าเพิ่น ผู้เฒ่าเพิ่นฮู้จักเรื่อง กุ๊ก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  ย่างมาโชว์ตัวแน่ล่ะ กุ๊ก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  บ่แม่นเสียงเจ้าของเพิ่นจะเบิ่งฟังอยู่ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง กุ๊กกุ๊กกุ๊ก บาย เอฟซี ฟังกบ ก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องจ้า หน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียน มันซอย <laughs> เอารถเขามาไว้ในบ้านเพิ่นจักคราวก่อน ถ้าร้าน ถ้าช่างมาฮับรถ มาเฮ็ดรถก่อน
ช่างใดมา
ภาคทั้งแถวภาคกลางเขาก็มีคือกันเนาะ เขามีแต่อันบุญเขาอันกายศาสตร์เด้เนาะ ทั้งภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสานเฮานี่สิมี มื้อใด
กินสิมานี่แหละ เขาประดับดิน
เขาประดับดิน
แม่น
ดินสิมา
สิมานี่แหละ
เดือนหน้า
มื้อนี้ก็
เฮ้ย สะออนเนาะพุ่นน่ะ กุ๊ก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  ยามเว็นเพิ่นก็นอนเซาเมื่อยอยู่นำฮ่มนำอันเงาเขาฮ่มต้นไม้
แม่น
ถ้า
เขาเดียวเราก็ไปหยาดน้ำ
เขาประดับดิน ถ้าเขาเสียงบ่แม่นเสียงเจ้าของ ลองเสียงเจ้าของเอิ้นนี่มาได้นี่เนาะ บาย เอฟซี โทรไปหาเพิ่นแล้ว เพิ่นไปซื้อของอยู่ตลาด ไปซื้ออะไหล่รถนั่นล่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้ บ๊ายบายแม่ บ๊ายบาย เรื่องเว้า เฮาเว้าอีหยังเขาก็รู้เรื่องเบิด เพียงแต่เว้าบ่เป็นซื่อๆ เจ้าของไก่เจ้าของบ้าน พูดใจดี เพิ่นสากยังเฮ็ดหลายๆ ห่อ
หลายๆ ห่อ
อ๋อ เขาสากเดือนใดบัดนี้แม่
เดือนหน้า วันที่ 2
เดือนหน้าวันที่ 2 โอ้ สินนี่นี่เขาประดับดินก็สร้างกบ ก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องจ้า หน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียน กุ๊ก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  ย่างมาโชว์ตัวแน่ล่ะ กุ๊ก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  บ่แม่นเสียงเจ้าของเพิ่นจะเบิ่งฟังอยู่ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง กุ๊กกุ๊กกุ๊ก มื้อใด
ศีลสิมานี่แหละ ข้าวประดับดิน
ข้าวประดับดิน
แม่น
ศีลสิมา
สิมานี่แหละ
เดือนหน้า
มื้อนี้ก็
ประเพณีภาคอีสานนะคะ แล้วบัดนี้ก็สิเป็นบุญข้าวสาก
บุญพญาสาก
บุญพญาสาก กุ๊ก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  แตกมาแล้วพี่น้อง หลายเลย <laughs> หลายเลยนี่ เอากุ๊ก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  บ่แม่นเสียงเจ้าของเพิ่น เพิ่นก็บ่มาเลยพี่น้อง เบิ่งฟังอยู่ ไม้ต้นไหลไป ธรรมชาติ อัน ธรรมชาติในโลกนี้เนาะ ฮู้จักเบิด ไก่นี่เขาเว้าบ่เป็น แต่เขาก็รู้เรื่อง บาย เอฟซี ที่สองอย่าง
สองอย่าง
มีข้าวประดับดิน ก็คือเฮ็ดห่อเดียว แล้วก็นำไปวัด